สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนนะครับกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ แม่พระจิตใจดีงามโอ้ยแต่จิตใจดีงามคุณในวันนี้คือจิตใจของคุณคนนี้ค่อนข้างที่จะชิวๆเลยชิวๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เพราะอะไรทำอะไรก็มีแต่คนช่วยทำอะไรก็มีแต่คนชี้แนะทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับเพราะวันนี้คุณติดเล่นติดสบายชิวอ่ะงานวันนี้คุณค่อนข้างชิวๆเลยชีวิตช่วงนี้คุณค่อนข้างดีชิวชีวิตวันนี้คุณค่อนข้างที่จะสบายนะครับไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องเครียดอะไรนะฮะถือถ้าเครียดคุณก็ปล่อยนะครับปล่อยวางนะครับวันนี้เป็นวันที่คุณค่อนข้างที่จะสบายใจมากที่สุดในวันหนึ่งนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์ครับ คนเกิดวันจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเรามาดูกันครับเครียดเลยจิตใจคุณช่วงนี้นะครับความคิดคุณช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเครียดมากนะครับเครียดมากๆเครียดเพราะว่าอะไรคุณแบกภาระทุกอย่างของที่บ้านอะไรก็คุณอะไรก็กูนะครับแบกทุกอย่างคุณเป็นเดอะแบกเพราะอะไรคุณเป็นหัวเรือใหญ่ของที่บ้านคุณเป็นเสาหลักของที่บ้านนะครับคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มีเรื่องกุ้มใจอยู่ในใจนะไม่มีใครเข้าใจคุณได้นะครับคุณมีเรื่องที่บอกใครไม่ได้นะอยู่เงียบๆอยู่แบบเคว้งคว้างอยู่แบบอยู่อย่างคนเหงาเหงาอยู่กับความเดียวดายได้เลยนะครับตอนนี้จริงๆคุณไม่เดียวดายแต่คุณแค่ต้องการว่า อยู่คนเดียวครับเพราะไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลย คุณค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วกันนะครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นไงเรามาดูกันครับฟื้นจากการบาดเจ็บสาหัส เขาเรียกว่า เป็นฟ้าหลังฝน ตอนนี้นะครับคุณมีฟ้าหลังฝนเป็นของคุณเองแล้วนะครับจากเรื่องราวที่หม่นหมองเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจทำอะไรไม่ได้นะครับปัญหามันค่อยๆแก้ไขไปแล้วนะครับค่อยๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แก้ไขค่อยๆปลดเปลื้องนะปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองลงนะครับกลายเป็นว่ารู้สึกคุณรู้สึกว่าช่วงนี้โอ้สบายใจเลยจบแล้วโปรเจกต์จบแล้วภาระหมดแล้วทุกอย่างนะครับเพราะช่วงนี้คุณรู้สึกว่า ยกภูเขาจากอกค่อนข้างที่จะดีเลยนะ กับปัญหาที่มันผ่านไปเนี่ย คนวันพุธครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธคืนเป็นไงเรามาดูกันครับเหงาอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเห็นคนอื่นเขารักกันแล้วแบบจิตใจแบบ ห่อเหี่ยวอ่ะอยากจะมีแฟนอยากจะมีคนรักคนที่มีคนรักไปแล้วนะครับก็ห่างไกลกันนะอยากจะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับเห็นเขาเดินกระหนุ่งก็หนิงกันหรือคนที่มีคนรักอยู่แล้วหมดไฟหมดความรักด้วยกันนะเติมเชื้อไฟให้กับความรักตัวเองบ้างก็ได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
รู้สึกว่ามองคนอื่นเขารักกันแล้วเราแบบแอบอิจฉาเล็กๆว่าทำไมคู่เราไม่เป็นอย่างนั้นบ้างทำไมคู่เราเป็นอย่างนี้ทำไมคู่เราแบบห่างกันทำไมคู่เราไม่ดูแลซึ่งกันและกันเลยนะครับอยากจะให้ความรู้สึกความรักแบบที่เราเคยจีบกันกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ยากครับก็ทำตัวอ่อนๆไว้นะครับอ้อนแฟนตัวเองบ้างนะครับซื้อของขวัญบ้างหาโอกาสพิเศษให้กับแฟนบ้างเล็กๆน้อยๆครับพาไปกินข้าวด้วยกันบ้างนะครับไปรำลึกถึงช่วงกันที่จีบกันแรกๆครับเดี๋ยวคุณจะสดใสมากขึ้นครับกับความรัก คนพุธกลางคืนครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงดูกันครับจะทำอะไรในตอนนี้นะครับมันมีเรื่องราวที่คุณต้องเลือกนะ ว่าถ้าเป็นงานก็เป็นงาน2อย่างถ้าเป็น job ก็เป็น job 2 job แต่ job 2 job เนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณต้องเลือกว่า job อันนี้เป็น job ที่คุณรักอีกอันหนึ่งคุณต้องทำเพื่อครอบครัวครับหรือทำเพื่อให้มีกิน job ที่เราชอบเนี่ยเราจะแบบทำมันเป็นงานฟรีนะครับแต่ที่เราต้องทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อให้มีกินไปวันๆเนี่ยมันเป็น job ที่คุณไม่ได้ชอบหรอกครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
คุณฝืนทำแต่มันจำใจต้องทำถึงคุณที่ต้องเลือกแล้วนะครับช่วงนี้ยังไงยังไงนะครับงานที่คุณจะเลือกเป็นงานที่คุณขายไอเดียงานที่ใช้ไอเดียงานที่ใช้ความคิดงานที่ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานานนะครับแต่งานอันเนี้ยผมบอกคุณว่ามันอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานในผู้ร่วมโปรเจกต์นะครับหรือสถานที่ใกล้เคียงของคุณนะให้ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณด้วยนะครับอารมณ์ของคุณนี่พึ่งนะรู้สึกกดดันมากๆนี่คุณระเบิดใส่เขาเลยนะครับใจเย็นๆนะครับคุณพลาดครับ ชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะครับโอ้ในใจ รอคอยเฝ้ารอ ไม่ได้เฝ้ารอหรอกเฝ้ารอเงินเฝ้ารอครับเฝ้ารอแบบโอ้ยงานที่ทำไปแล้วยังเก็บตังค์ไม่ได้งานที่ทำไปแล้วเขายังไม่จ่ายตังค์เลยได้แต่เฝ้ารอเฝ้ารอแบบอย่างไม่มีความหวังแต่จริงๆก็หวังนั่นแหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้ไม่เห็นลู่ทางเลยไม่เห็นท่าทีเลยว่าลูกหนี้เราหรือว่าเจ้าของโครงการที่เราไปเบิกเงินหรือว่าเจ้านายเราจะจ่ายเงินค่าจ็อบเรายังไม่จ่ายยังไม่เห็นมีวี่แววเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะช่วงนี้ก็ย่ำแย่กันโอ้ยทรุดโทรมทางการเงินเครียดนะครับระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความดันได้นะครับระวังนะครับ คุณสุขครับดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับระมัดระวังตัวนิดนึงนะถ้าทำไม่ดีนี่คุณอาจจะโดนออกมาแฉได้นะครับถ้าทำดีก็แล้วไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะการกระทำของคุณในทุกย่างก้าวตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือชีวิตส่วนตัวมีคนจับตาคุณอยู่นะเอ๊ะมันทำอะไรนะมันหลบอะไรวะเอ๊ะกลับบ้านดึกๆดื่นๆไปไหนมาเอ๊ะไอ้นี่มันอยู่ดีๆแป๊บมันหาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไปไหนวะเนี่ยแหละ ไม่ใช่แล้วหรอครับคุณไม่ต้องการอยู่ในกรอบครับคุณต้องการอิสระคุณต้องการอิสระภาพแบบ หลบไปสูบบุหรี่หลบไปนั่งพักหลบไปนั่งเบื่อไปหลบอยู่ในห้องน้ำคุณอยากมีช่วงเวลาส่วนตัวช่วงเวลาที่คุณคลายเครียดช่วงเวลาคุณรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันกับมันรู้สึกอึดอัดกับมันรู้สึกกลุ้มใจไปกับมันคุณอยากจะใช้เวลานี้อยู่กับตัวคุณเองนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าคนก็มีคนก็จับตาคุณอยู่นี่แค่นั้นเองครับคุณสาวครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับออกหน้าแทนคนอื่นเขาก็ซวยเองซวยเองซวยสุดๆนะครับโดนแทงหลังนะไปช่วย ไอ้ไหมเดี๋ยวพี่ช่วยเอ้ยเพื่อนเดี๋ยวช่วยไว้ไอ้น้องเดี๋ยวพี่ช่วยพี่รุ่นพี่ครับเดี๋ยวผมช่วยครับปรากฏว่าไอ้ใครเป็นคนทำอ่ะนี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ของอาทิตย์อ้าวสวยเลยอุตส่าห์ช่วยไม่ทำงั้นนะนี่แหละเขาโยนขี้มาให้คุณรับขี้เต็มๆออกหน้าให้เขาสวยเองนะครับสวยสุดๆเขาเรียกว่าไว้วางใจคนผิดเพราะเขาทิ่มข้างหลังคุณนะครับให้ระวังเรื่องนี้นะระวังถูกแทงข้างหลังนะครับระวังถูกขัดแข้งขัดขา ขอบคุณอาทิตย์ครับ